กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีนะครับท่านพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะจะแม่น เอฟ ซี หรือบ่แม่น เอฟ ซี นะครับทั่วฟ้าเมืองไทยรวมไปถึงนะครับพ่อพี่น้องทางอุดรทุกๆคนทุกๆท่านกันแล้วกันนะครับโดยกับผมบุเยนะครับเนาะมื้อนี้จะมาซ้อมๆเสียงนะครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจนะครับเนาะนะครับพ่อพี่น้องนะครับเนาะนะครับ ผู้ทำไร่ทำนาทำสวนปลูกผักปลูกมีนะครับเนาะ ผู้ค้าผู้ขายเพื่อเป็นของกิจการนะครับทั่วฟ้าเมืองไทยรวมไปถึงพ่อพี่น้องทางอุดรนะครับเนาะ นะครับ <coughs> นะครับรวมไปถึงนะครับเนาะมาขอบคุณนะครับขึ้นสุขให้พ่อพี่น้อง เอฟ ซี รวมไปถึงขึ้นสุขให้พ่อพี่น้องผู้น้อยการค้าการขายนะครับเนาะสิเป็นพ่อตาคุณยายนะครับเนาะผู้เป็นพ่อเป็นแม่น้องๆหนูๆนะครับที่ได้อุดหนุนช่วยนะครับอุยโดยดีเสือมานะครับเนาะทางสี่กิ่งอำเภอสิเป็นอำเภอเพี้ยนอำเภอผือนะครับอำเภอกุดจับอำเภอเมืองอุดรนะครับเนาะครับสร้างสี่กิ่งอำเภอนะครับทางสี่กิ่งอำเภอนะครับเนาะหลายตำบลหลายหมู่บ้านนะครับตามโรงงานสายงานต่างๆตามตามท้องทุ่งนานะครับเนาะอุยก็ขายอยู่เนาะกินนะครับในราคาย่อมเยานะครับในราคาโรงงานตามบ้านตามท้องทุ่งนาผู้มีก็ลดได้โอนได้สแกนได้ทุกคนนะครับทั่วเมืองอุดรกันนะครับฝากไว้จะหน่อยเด้อนะครับเนาะซ้อมๆเสียงอยู่ในขณะนี้นะครับอยู่หน้าเฮียนสุขว่าเพียงนะครับของอุเอนั่นเองครับบรรยากาศยามค่ำแลงนะครับช่วงทุ่มกว่าๆนะครับเนาะนะครับให้พ่อพี่น้องนะครับได้ฟังร้องฟังลำเพื่อคลายเครียดนะครับเนาะคลายร้อนนะครับเนาะนะครับจะต้อนรับนะครับ เข้าหน้าหนาวนะครับเนาะนะครับในเดือนนะครับเนาะพฤศจิหรือว่าธันวานะครับมกรากุมภานะครับเนาะนะครับในปีใหม่นะครับเนาะปีหกแปดนี่หรือว่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับเนาะเทศกาลเมืองนึงนี่ก็คือนะครับเทศกาล ออกพรรษานะครับเนาะราพระเจ้านะครับจบจากออกพรรษาไปก็จะเป็นเทศกาลนะครับลอยกระทงนะครับเนาะนะครับปล่อยทุกข์ปล่อยโศกปล่อยโรคปล่อยภัยนะครับเนาะไปกับสายน้ำนะครับให้มีแต่ความดีความงามความชอบนะครับเนาะเข้ามานะครับเนาะในชีวิตประจำวันที่พ่อพี่น้องได้ดำเนินนะครับในแต่ละมื้อแต่ละวันกันเลยนะครับฝากไว้จะหน่อยเด้อนะครับ <coughs> อันนี้คือมานะครับซ้อมๆเสียงนะครับเนาะให้พ่อพี่น้องได้ฟังกันกับนี้มอมๆนะครับเนาะซิงเกิลนะครับนี่บ่ถือว่าเก่าว่าใหม่นะครับนะครับฝากไว้จะหน่อยเด้อนะครับเนาะนะครับซิงเกิลนี้บ่ถือว่าเก่าว่าใหม่นะครับเนาะกับนี้มอมๆกลมบวิดนะครับเนาะของอาจารย์มนแคนแก่นคุณนะครับให้พ่อพี่น้องได้ฟังกันนะครับเพื่อความบันเทิงนะครับเนาะ เพื่อความบันเทิงพ่อพี่น้องยินกับเสียงซ้อมของอุ๋ยนะครับเนาะนะครับคือว่าเพื่อความบันเทิงซ้อมๆเสียงเพื่อเป็นขวัญกำลังใจพ่อพี่น้องนะครับเนาะให้ก้าวให้เดินในสู่ต่อๆไปพร้อมๆกันกับอุ๋ยคติประจำใจของอุ๋ยก็คือทำการทำงานไปนำค้าขายนุ้ยกินไปพร้อมซ้อมเสียงคือมาเป็นขวัญกำลังใจพ่อพี่น้องนะครับเนาะนะครับให้ผ่านพ้นนะครับ จากสิ่งที่ เลวร้ายนะครับให้พ่อพี่น้องคิดได้นะครับเนาะในเมื่อนะให้ดำเนินตัว ชีวิตต่อไปครับพร้อมๆกันกับอุ๋ยในเมื่อข้างหน้าวันข้างหน้าต่อๆไปด้วยความโปร่งใสขาวสะอาดนะครับเนาะคือฟอร์มที่อุ๋ยได้ใส่ให้พ่อพี่น้องได้เข้ารับชมรับฟังในการร่วมๆเสียงกับนี้มอมกลมบวิดในมื้อนี้กันแล้วนะครับ บ่บอกหลายใหญ่ห่างตัดไปท่องรองท่านอาจารย์ดนตรีลงศูนย์ลงหนึ่งกันแล้วกันนะครับเชิญครับ เอาสำหรับบทเพลงนี้นะครับเนาะผู้ใดร้องได้นะครับร้องช่วยหวีเด้อนะครับ มอบให้นะครับคนที่นะครับเนาะ หนีความอกหักบ่ได้นะครับขอให้นะครับเนาะ คนที่อกหักนะครับเนาะสิเป็นนะครับ ผู้บ่าวผู้สาวนะครับเนาะไว้กลางคนใบทองนะครับขอให้พบรักนะครับเนาะในเบื้องหน้าไว้ๆเด้อ ก็แล้วกันสโลว์ไมอาจารย์ดนตรีลงศูนย์ลงหนึ่งนะครับเนาะ เจ้าเงาซึ้งซาซากอลกลัมนี้มมมกมมบิดนะครับเนาะของอาจารย์มนเคียนแก่นคูณนะครับ เอาสารบทเพลงนี้ต้องใส่อารมณ์มันจะหน่อยเด้อนะครับเนาะผู้ใดร้องได้ก็ร้องช่วยๆอุยนะเด้อนะครับเนาะ คำว่าหักปั้นมาด้วยใจบ่ได้ใส่ขี้ดินเหนียวปั้นกอมดึกทิ่มเข้าป่าแล้วเก็บมาแส่น้ำเอาตีนยำจนน้ำใจปานขี้ตม มุนอุ้ยปุยจนบ่มีมองดียังมีหน้ามาสัญญาลมลม กลับมาคืนดีเพียงแค่มาเชยชมของตายสิเฮ็ดจังใดก็ได้ปอง โอ้ยหนอให้มาคิดต่อตั้งให้ความหวังมือละหน่อยเลี้ยวมาปาถิ่มไว้จนให้จอยบ่เต้าคืน โอ้ยหนอใจสะอื้นคืนขมหนีบ่ม่อมกลมบ่วิดฝากชีวิตให้คนผิดรู้ตนศาสตร์เจ้าของดี โอ้ยหนอ เอามาร้องช่วยหน่อยเร็ว หนีบ่มุมตัดเขาบ่ขาดจักว่าเป็นญาติทางใด หูอยู่ว่าเขาบ่ได้จริงใจก็ตั้งหน้าตั้งตาอภัย ตัวทุกเถื่อก็ใจอ่อนทุกครั้งจักว่าเป็นหยัง มาสัวตาย สำหรับในการซ้อมเสียงนะครับเนาะพอพี่น้องสามารถเข้ารับชมได้บ่ได้จำกัดเพศและอายุวัยนะครับเนาะนะครับ รับชมได้ทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับเนาะรวมไปถึงพ่อพี่น้องทางอุดรทุกๆคนทุกๆท่านนะครับเนาะรับชมในทั่วโลกกันและทางช่อง YouTube ทางสาธารณะของวีดาวอุดรกันแล้วกันนะครับ ขอบคุณนะครับทุกการรับชมติดตามนะครับเนาะ พ่อพี่น้องผู้ใดร้องได้ก็ร้องช่วยอยู่ในเด้อสำหรับพ่อพี่น้อง เอฟ ซี นะครับมา โอ้ยน้อให้มาคิดต่อตั้งให้ความหวังมือละหน่อยแล้วมาป้าถิ่มไว้จนให้จอยบ่เต้าคืน โอ้ยน้อใจสะอื้นคืนคมหนีบ่ม่อมกลมบ่บิดฝากชีวิตให้คนผิดรู้ตนสาดเจ้าของเต โอ้ยน้อ มา หนีบ่มอมตัดเขาบ่ขาดจักว่าเป็นญาติทางใด หูอยู่ว่าเขาบ่ได้จริงจังก็ตั้งหน้าตั้งตาอภัย ตัวทุกเทื่อก็ใจอ่อนทุกครั้งจักว่าเป็นหยัง มาสัวตาย ขอบคุณครับสำหรับการเข้ารับชมติดตามนับทางช่อง YouTube ทางสาธารณะนะครับเนาะทางสาธารณะนะครับของวีดาวอุดรด้วยดีเสือมานะครับเนาะรับชมได้นะครับทั่วฟ้าเมืองไทยรวมไปถึงพ่อพี่น้องทางอุดรทุกๆคนทุกๆท่านรับชมได้นะครับ ทั่วโลกกันเลยนะครับฝากไว้จอได้เด้อนะครับเนาะสำหรับผู้ที่ เขารับชมรับฟังติดตามนะครับเนาะนะครับโดยดีเสือมานะครับเนาะอุยก็ขอขอบพระคุณในไลน์นะครับเนาะนะครับรวมไปถึงนะครับอีกครั้งนะครับเนาะรวมไปถึงพ่อพี่น้องผู้นี้ในการค้าการขายสปีนเพียนอำเภอผืออำเภอกุดจับอำเภอเมืองอุดรและตำบลและหมู่บ้านนะครับตามโรงงานสายงานต่างๆนะครับเนาะตามบ้านตามท้องทุ่งนาตามโคกตามป่าที่พ่อพี่น้องเห็นอุยสัญจรไปตรงนั้นตรงนี้พ่อพี่น้องได้ซื้อสิ่งซื้อของช่วยนะครับเนาะอุยก็ขอบพระคุณในไลน์เด้อนะครับรวมไปถึงพ่อพี่น้องผู้เข้าไป ติดตามเพิ่มนะครับทางช่อง YouTube นะครับทางสาธารณะนะครับวีดาวอุดรนะครับด้วยดีเสมาก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆครับทุกคอมเมนต์นะครับเนาะทุกการถูกใจนะครับเนาะอุยก็ยอมรับนะครับเนาะก็ถือว่านะครับพ่อพี่น้องนะครับตัวตอบนะครับกระแสในแต่ละมื้อแต่ละวันของอุยได้ลงคลิปไป ด้วยดีเสือมาขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อนะครับเนาะนะครับ เมื่อนี้มาซ้อมซ้อมเสียงนะครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจนะครับเนาะให้พ่อพี่น้องนะครับหายเหนื่อยนะครับหายร้อนนะครับเนาะจะเข้าหน้าหนาวแล้วนะครับเนาะอีกจังหน่อยก็ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับเนาะปีนี้ปีหกเจ็ดนะครับปีหน้าอาจจะเป็นปีหกแปดนะครับเนาะนะครับก็ขอให้พ่อพี่น้องอยู่ดีมีแรงนะครับเนาะสุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงทั่วไทยรวมถึงพ่อพี่น้องทางอุดรทุกๆคนทุกๆท่านนะครับเนาะมาซ้อมเสียงในมื้อนี้ก็เป็นขวัญกำลังใจพ่อพี่น้องผู้ทำไร่ทำนาทำสวนปลูกผักปลูกมีผู้ค้าผู้ขายผู้เป็นของกิจการผู้ทำการทำงานนะครับเนาะทั่วไทยนะครับเนาะคติประจำใจของอุ๋ยก็คือซ้อมเสียงไปนำทำการทำงานไปพร้อมค้าขายนะครับเนื้ออยู่เนื้อกินก็ให้พ่อพี่น้องอยู่ได้กินในราคาย่อมเยาในค่าโรงการโรงงานตามบ้านตามทุ่งนาผู้มีกระรถโอนได้สแกนในทั่วเมืองอุดรเด้อนะครับเนาะฝากไว้จะหน่อยกันแล้วกันพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ผู้เขารับชมหรือผู้เขารับชมอุดหนุนด้วยดีเสมอให้กับอุยอุยก็ขอขอบพระคุณหลายๆไว้ณตรงนี้กันแล้วกันนะครับสำหรับในคลิปนี้อาจจะอยู่ประมาณสิบนาทีกว่าๆนะครับเนาะก็ขอขอบคุณขอบคุณนะครับเนาะพ่อพี่น้องมิตรบอกแคนแฟนหมอลำหมอลำนะครับเนาะผู้เขารับชมนะครับในการเช็คซาวของอุยนะครับโดยดีเสอมานะครับเนาะ อุยก็ขอขอบพระคุณหลายๆอย่างเช่นเดียวกันนะครับเนาะนะครับสำหรับในมื้อนี้อุยขอให้พ่อพี่น้องนะครับเนาะ สำหรับอย่างนี้นะตรงนี้นะครับเนาะคือนะครับหน้าบ้านหน้าเฮียนสุขพอเพียงนะครับเนาะของอุยนั่นเองนะครับเนาะนะครับฝากไว้จะหน่อยเด้อนะครับเนาะนะครับ ผู้ใต้ท้ายสุดนี้นะครับอุยนะครับเนาะการมีการพูดการคุยการบอกการจานะครับการพูดผิดไปในการซ้อมร้องซ้อมรำในมื้อนี้หรือสิเป็นการร้องการร่ำการบอกกันจาไปผิดไปประการในอุยก็ขอประทานอภัยหลายๆนะครับเนาะพอพี่น้องยินกับเสียงซ้อมในการบอกการจาให้พอพี่น้องได้ฟังแบบสบายๆนะครับเนาะอันนี้คือการซ้อมๆเสียงของอุยนะครับเพื่อเป็นคนกำลังใจพ่อพี่น้องทั่วไทยรวมไปถึงพ่อพี่น้องทางอุดรทุกๆคนทุกๆท่านทั่วโลกกันนะครับ กราบสวัสดีครับโอกาสหน้าพ้อกันใหม่ก็แล้วกันครับการเช็คเสียงเช็คเช้านะครับเนาะ เช็คนะครับ เศร้านะครับเนาะของวีก็แล้วกันนะครับโอเคครับกราบสวัสดีครับอีกรอบนะครับเนาะงามๆก็แล้วกัน โอเคครับผมนอนหลับฝันดีเด้อพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านทั่วไทยรวมไปถึงพ่อพี่น้องทางอุดรทุกๆคนทุกๆท่านนะครับ